คลิปนี้จะพามาชมวัตถุโบราณ อันนี้อยู่ที่บ้านคุณแหมของสาวดอยเองนะคะ อันนี้เขาเรียกยุ้งข้าวนะ เป็นยุ้งข้าวโบราณค่ะ แต่ว่าอันนี้ถามว่าใช้งานอยู่ไหมยังไม่ ไม่ได้ใช้แล้วแต่ ไม่ได้ใช้ใส่ข้าวเปลือก แต่ว่าก็ใส่ เลื่อยเปื่อยเนี่ย แม่ของสาวดอยเห็นไหมอะเอามาเป็นที่ตั้งวางไอ้นี่เลย มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้เขาเรียกเหมือนสุ่มไก่นะ แต่มันจะมีสองแบบนะ อันนี้แบบแบบที่เขาปิดฝาได้เนาะ แต่ว่าถ้าสุ่มสุ่มครอบจะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้เขาเรียกสุ่มครอบใช่ไหม แต่ อันนี้ แป้วแววแววแวว ข้างบนข้างบนข้างบน เออ อันนี้เขาจะเรียกสุ่มนะมันมันมีมันจะมันจะมีฝาปิดอ่ะขอโทษสั่นหน่อยหนึ่งเด้อไม่ว่ากันเนาะ นี่จะเอาลงมาถ่ายให้ดูนะคะ อ้าว มันจะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้มันจะมีไม้เสียบปิดปิดตรงนี้ เวลาเราใส่ไก่ อันนี้สำหรับเหมือนเวลาไก่ที่มันฟักออกเป็นลูกแล้ว ทั้งแม่ทั้งลูกก็จับใส่แล้วก็คุมไว้ ป้องกันอะไรเพราะว่าแมวบางทีกลางคืนน่ะทั้งแมวเอยอะไรเอยมันจะมาเยอะ ส่วนอันนี้สุ่มเอาไว้ครอบ เอาไว้ครอบแบบชั่วคราวอะค่ะ อ่า และทีนี้ก็กลับมาต่อตรง ตรงอันนี้ นี่ ตอนนี้เขาไม่ทำกันแล้วนะคะ ยุ้งแบบนี้ที่เขาใช้ไม้ไผ่สาน มันจะเป็นยุ้งแบบเก่าแก่ ก็ทั้งเก่าทั้งแก่พอๆกับคนสมัยก่อนที่ คนที่สานยุ้งอันนี้ก็ไม่ไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้ ไปแล้ว ตอนนี้เขาจะทำยุ้งกันแบบใหม่ที่ทำเหมือนเป็นหลังเป็นหลังมันจะเก็บง่าย ส่วนอันนี้ มันก็จะเก็บข้าวได้ไม่เยอะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนที่เขาทำเขาก็จะทำแบบหลายๆลูก มันเรียกเป็นลูกแล้วกันเนาะแต่เราก็เรียกไม่ถูกคือกัน เอาละค่ะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเป็นวัตถุโบราณ ของบ้านเนาะ ซึ่ง อนาคตมันก็คงจะไม่มีแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เพราะทุกวันนี้ ทุกอย่างมันพัฒนาพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นชาวเขาชาวป่าชาวดอยเราก็ต้องพัฒนาตามโลก ถ้าเราจะยังอยู่กับ อะไรที่มันโบราณทุกอย่าง มันก็ไม่ต้องทันเขาแล้วค่ะ เพราะว่าลูกหลานของเรา เขาเรียนลูกหลานของเราก็ต้องเรียน แต่ถ้าเรายังอยู่กับอะไรเดิมๆเสียทุกอย่างไม่ตามโลกไม่ตามสมัยเราก็อยู่ยากเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมวิถีชีวิตบ้านๆโบราณโบราณของสาวดอยสตอรี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมธรรมชาติบ้านๆของสาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณนักๆเจ้า ปิดท้ายด้วยคลิปย้อนมาระนี้นะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่เด้อค่ะ